เขาเห็นท่าเราแล้วแบบเข้าใจว่าเราส่งความรักไปให้เขาหัวใจ
อืม
ได้หมด
ยากกว่าพูดอีกนะฮะเนี่ย
เอาเป็นท่า พี่เขาไง
อ๋อนี่
อ๋อ
อะไรดี
อย่างนี้ปั้ง
ซึ่ง
เย
อืมเย้
้
ก่อนอื่นต้อง happy birthday ย้อนหลังน้องพีพีด้วยเนาะ ใช่ไหม <laughs> พี่แอบไปส่องใน
ขอบคุณนะคะ
Instagram คือน้องบิลกินยังไม่ได้แบบไป คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ไม่เนาะ มีไหม
ผมไม่เคยคอมเมนต์ happy birthday เขาอยู่แล้วนะสักปีที่ผ่านมา
จริงเหรอ รออ่ะแล้ว happy birthday ยังไงอย่างปีนี้ค่ะ
ใช่ ก็จริงๆก็เจอกันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับหมายถึงทุกๆปีเรา ทุกทุกทุกวันเกิดของเขาทุกๆวันเกิดของผมเราเหมือนถึงเราไม่เคยห่างกันเลยเราก็ จะมีโอกาสเจอกันตามงานตลอดอะไรเงี้ย
รอ จริงๆแล้วคู่ของพีพีกับบิลกินเนี่ยก็สนิทกันมานานพอสมควรสักกี่ปีคะ
80 ปีแล้วฮะรู้จักกันมา80กว่าปี
ยังยังยัง <laughs> สัก
ประมาณ5 ปีครับ
5 ปีอย่างสำหรับพีพีรู้สึกว่าบิลกินมีโปรโมชั่นอะไรกับเราไหมคะ
ห้าหก 5ปี
แบบแรกๆเขาเป็นแบบเนี้ย แล้วตอนเนี้ยเฮ้ยนิสัยแบบนั้นหายไปแล้วอะไรเงี้ยมีไหม
แรกๆเขาก็นิสัยไม่ดีตอนนี้เขาก็นิสัยไม่ดีเหมือนเดิมครับ
<laughs> แต่เราชอบเนาะ
เขาเป็นคนไม่ดี ไม่ชอบครับ
ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ
ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ
ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ
ไปนั่งตรงอื่นเลยไปลุก ไปนั่งตรงอื่นเลยไปลุก
ก็ยังอยู่กันได้ทำงานด้วยกันเนาะทำงานด้วยกันเนาะอันนี้เป็นเพลงคู่เพลงแรก
พอมันเป็นพีพีอะไรเงี้ยมันเราผมนะผมก็รู้สึกว่ามัน เราเข้าใจวิธีการทำงานของเขาอ่ะ
อือหือ
ก็เลยทำให้เราเริ่มต้นอาจจะได้เปรียบตรงนี้มั้งครับ
อืมอืมนะพี่พีล่ะคะ รู้สึกยังไง
ก็ ที่จริงการที่พี่กับกินสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็ เหมือนโตมาด้วยกันนะครับเขากินน้ำอยู่
<laughs> ขอบคุณค่ะสำหรับการพากย์เพราะว่าหลายคนน่าจะสงสัย
เขาอยู่นะเขาอยู่นะก็
<laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้ก็ตอบไปสิจะพูดทำไมเรา
เป็นไงนะ
<laughs> คือเขาอยากให้เรามาอยู่ด้วยไงถ้า
ก็เดี๋ยวเขางงว่า
อ๋อ
จะกินน้ำก็คือต้องชวนไปกินด้วยกันอะไรอย่างนี้ อืมอ่ะ
ต้องห่างเพราะเดี๋ยวต้องถอดแมสเนี่ยเดี๋ยวมันจะใกล้เกิน
อ่าอ่าโอเคอ่ะพี่พีก็ happy ดีเนาะทำงานร่วมกันกับบิลกินเพราะว่าสนิทกันมาอยู่แล้ว
ครับก็สนิทกันทำงานด้วยกันก็ happy
อืมเนาะเพลงนี้ก็เห็นว่า feedback ดีมากแล้วตอนนี้ที่เซนไปอัปเดตล่าสุดก็เกิน4,100,000วิวไปแล้วปล่อยมาได้แค่อาทิตย์เดียวเองสุดยอดปรบมือให้กันละกันแล้วก็ปรบมือให้ตัวเอง <laughs> เก่งมากๆนะคะซึ่งคือถ้าไปดู feedback นะก็จะเห็นว่าแฟนๆเนี่ยชื่นชมเราเยอะมาก ทั้งคนไทยทั้งคนต่างชาติเนาะอ่าเป็นห่วงกันดีขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ <laughs> แต่ว่าแฟนๆนะชมเราเยอะแล้วพี่อยากให้เราชมกันเองบ้างได้ไหมอะอาจจะแบบไม่ค่อยได้ชมกันหรือเปล่าจากงานเนี้ยเรารู้สึกว่า
ชมกันบ่อยครับ
หรอชมกันบ่อยเหรอ ชมกันยังไงไหนชม
ชมกันบ่อยครับ
ไหนชมให้ดูหน่อย
เก่งเหลือเกินเก่งเหลือเกิน
<laughs> ประชดประชันมาก
เนี่ยชมผมชมเก่งเหลือเกินเนี่ยชมตลอด
<laughs> จริงปะ จริงๆปะเป็นอย่างนี้เหรอ
จริงชมทุกวันเลย
หรอ
พูดเก่งนะพูดเก่งนะเนี่ยพูดจาดีจังอะไรเงี้ยชมตลอด
เออชอบความจริงใจจังเลยเฮ้ยบิวกิ้น
<laughs>
อยากได้แบบที่ไม่ใช่แบบเมื่อกี้ได้ไหมชมแบบเอาให้แบบ หวานซึ้งอะสักหนึ่งสักหนึ่งประโยค แต่ว่าก็ออกมาจากใจของเราอะ ชมพีพีให้
พีพี
อาพีพีก่อน
ก็ที่จริงจะชมบิวกิ้นใช่ไหมครับไม่รู้ว่าชมอะไรเพราะว่า
ใช่
เหมือน จริงๆเรารู้กันอยู่แล้วว่าเราสองคนแบบผ่านอะไรกันมาบ้างแบบหมายความว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้การที่แบบเป็นนักแสดงสมทบเป็นนักแสดงนำแล้วมาถึง
อืม
ตรงนี้ที่มีซิงเกิลคู่ด้วยแบบด้วยกันก่อนหน้านั้นก็คือเราก็แบบเป็นเด็กมัธยมที่รู้จักกันอยู่แล้วกว่าเราจะมาถึงตรงนี้ได้เราก็เติบโตมาพร้อมๆกันก็ไม่มีอะไรพูดก็รู้สึกว่า ก็ภูมิใจในตัวเขาแล้วก็ เป็นห่วงเขาตลอดครับ
อืมเป็นห่วงเรื่องอะไรมากที่สุดพีพี นอนไหม
เป็นห่วงเรื่อง อะไรอะ
ผมว่าจริงๆพอเราเจอกันตลอดนะครับในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ย4-5 ปีตั้งแต่รู้จักกันเราก็ไม่เคยห่างกันเลยนะหมายถึงเราก็เจอ
รอ
กันตลอดเราอาจจะไม่ได้คุยกันชงกันทุกขั้นแต่ว่ามันก็มีบ้างนะครับหมายถึงเรามองหน้ากันเราก็รู้ว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าเราภูมิใจในตัวกันและกันมากแค่ไหนครับ
อือหือ อืม
ใจ รู้แค่เพียงมันโคตร
ขอขอบคุณ ทีวี ที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดจน เราโตมาด้วยกัน ผมภูมิใจในตัวเขามาก